วัสดีจ้า มาพบกันเช่นเคย บ่ฮอดเฮือนจักเทื่อล่ะ มื้อนี้หามาแวะสวนใครนี่ แวะสวนน้องเดือนอีกแล้ว <laughs> สวนของเขางาม ของเจ้าของบ่งามจักเทื่อ ป้า ผู้เห็นบ่ ผู้สวนทางผู้กะ ผู้ขึ้นท่วมหัวละผู้ นี่ งามแล้ว งามแล้ว กกหมาก คือจังกกหมากแตง กกหมากแตงกับหมากอึ น้องเดือนจะเข้าทางไหนคะ ฮะ คุณจะเข้าทางไหนคะ
ย่องเข้าไป
ย่องเข้าไปสิ <laughs> คุณจะเข้าทางไหนคะ คุณปลูกจีมแบบนี้คุณจะเข้าทางไหนคะ
เขาก็มีเบี้ยมะเขือเหรอ มาทางใดเนี่ย
แม่นมันลอดแลดมาบ่
เออ แม่นความมึงเนาะ มึงนี่ นี่ นี่
มันใส่คะ
หลายไปได้
มะเขือหยัง เออ บ่ กะเม็ดที่เธอปลูกตอนนั้นเด้ เจ้ามันนั้นมา มะเขือนั่นน่ะ มะเขือพลอยนั่นล่ะ เฮ้ย นี่ฮะ
แม่นติ
เออ
เขาปลูกมาได้
อ่ะ มันอันจนเธอปลูกในโพนนั่นเด้ เจ้ามันอันนั้นมา มันหลงมาในโพนตอนเธอปลูกตอนนั้น
จะมีแค่นี้บ่
บ่ต้องย้ายเด้อ เฮ้ย ไว้นี่นะ หรือสิย้ายบ่
เด้ในเลาะปลูกหินนี่แหละนะ ปลูก
ย้ายออกมาให้มันไกลเดียวจะคืออยู่ นี่ ตัวนี้ นี่ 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 โอ้ กะหลายอยู่เด้ ผูกข้างใน ผู้เห็นอยู่บ่
มาทางใด
โอ้ ของเขานะ เอาจอบ จอบมาจอบดูคนสวนของน้องเดือนนะจ๊ะ น้องเดือนนะมาทุกวัน น้องเดือนแอบรักคนสวน คนสวนเพิ่นกะซิกแพคไปแล้วสุเจ้าเอ้ย ไปทางใดช่วงนี้มีแต่คนถอดเสื้อใส่ <laughs> ไม่รู้เป็นไร มีแต่คนถอดเสื้อใส่ อ่ะ เจ๊เดือนนำชมสิคะ อ่ะ น้องปาล์มก็ถอดเสื้อใส่ฉันเมื่อวาน
บ่แม่นซิก บ่ได้แม่นซิกแพคแล้วนะ ซิป
ซิปแพค
ซิปแพค
ไม่ใช่ซิกแพคนะ ซิปแพค อันนี้ยังเป็นซิกแพคอยู่นี่ค่ะ
บ่มี
ดูแผ่นหลังของคนสวนน้องเดือนสินะ <laughs> เขียวปื้อๆ นะ ไป น้องเดือนจะพาชมสวนนะคะวันนี้ บรรยากาศยามแลง เลิกงานเหรอ โอ๊ย บ่ได้ฮอดเฮือนฮอดซาน เผื่อสิฮอดเฮือน โอ้ย เดี๋ยว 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 น้องเดือน
นี่
เซิ่งซะก่อน เซิ่งไปเลย เซิ่งไปเลยนี่
เลาะจอบผู้บ่าว
เออ เซิ่งไปเลย
ผู้จัดการแวะ
ผู้จัดการแวะนะคะนี่ ผู้จัดการแวะจ้า ตำแหน่งเพิ่นน่ะผู้จัดการแวะ เพื่อสิฮอดเฮือนแวะหั้นแวะนี่ ก็เลยได้เป็นผู้จัดการแวะ ดู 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 ผู้ เอาเบิ่งสวนเขา มันช่างมาแตกต่างจากสวนค่อยเหลือเกิน เออ สวนค่อยนี่กำลังเริ่ม สวนเขาน่ะเป็นหมากเป็นผลแล้วจ้า ผู้ เบิ่งนี่นี่ อย่าว่าได้บงลงกินไอ้เฮ้ยเอ้ย อย่าว่าได้บงลงกินอีกฮะ บ่บงกลางคืนนะ
มันขึ้นแล้วได้ใบทางนั้น
เออ แม่นความมันเนาะ ว้าว ว่าพร้าวแต่หายมัน
แต่มันก็บ่เป็นหมากอีกได้ล่ะ
บ่ มันงอกบ่เฮ้ย
เพียเขา
อาหารมานู้นสิเอ้ย อันนั้นนะ เอ้ย ถ่ายรูปนะ โอ้ย พอละ
เบิ่งตะดากก็พอ
เอ้ย บักหนุ่มมาอึเขาเนี่ยเป็นงามแต่แท้พู เอ้า เอ้า ผู้จัดการ ผู้จัดการแวะ เข้าทางใดคะ เข้าทางใด สิปีนหัวเข้าบ่ พาอ้อมบ่คะ
ตอนแรกสิบ่ทำงาน
เพิ่นบ่ทำงานได้ เพิ่นชมสวน แวะชมส้มสวน ปล่อยอารมณ์
หึ เด้แตงโมนี่มาเบ็ดเบี้ยว มันบ่พอ
ในใส่ ในใส่มักแตงโม โอ้ กกเด้ เอาใหญ่หรือบ่ ใหญ่หรือยัง ยังเดี๋ยวยังหน่วยน้อยๆ อยู่เนี่ย เว้ย แม่นหยังกัดล่ะนี่ มดกัดล่ะ
แม่ถั่ว
มักแตงนั่นเด้ใหญ่หรือบ่ หรือปิดกินละ
นี่เด้ยังอยู่มั้ง
เออ นี่
บ่มีไผกล้า
ป้า เบิ่งปิดเบิ่งกวาดติ ผู้จัดการ <laughs> การสปอยหัวนั่นจ๊ะ
เขาบ่เห็นมันดี
โอ้ อันเดียว อันเดียว นี่ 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 จึ๊ก สุเจ้าเห็นบ่ อ้าว ไม่เห็น ไม่โฟกัสอีก เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน อ่ะ บ่โฟกัสอีก นี่ เจ้าก็ฮู้จักความแท้นี่ ฮะ เอ้า ไปเข้าไปเบิ่งข้างใน งามแล้ว งามแล้ว โอ้ย เจ้าก็อย่าว่าให้เอ้ยลอดเข้าในหั่นเถาะ บ่ได้ มันสิคา คาหัวเอ้ย เพิ่นหนีบหัวเอ้ย เอ็ง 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 เอ็งอยู่เฮ็ดอะไรซะ
ไม่ใช่หมา
เอา เจ้าลองลอดดูซิซะ
เออ ได้อยู่แล้วค่ะ
เออ เอ้ย ลอดเข้าไปแล้ว เอ้ยสิเข้าทางใดบัดนี้ เอ้ยสิไปคาอยู่แจใดบัดนี้ ประตูมี เอ้ยก็สิเข้าทางประตู อันเดะค่ะ พาเข้าไปเบิ่งข้างในพุ้นละ พู้น เพิ่นบุกเบิกปรับนาปรับที่ไฮ่ที่นาเพิ่นพู้น เอานาที่เฮาเห็นคลิปก่อนเนาะ เป็นข้าว บัดนี้เพิ่นปรับเลยเด้อจ้า นี่ ปรับเป็นทุ่งนาละ
จนเป็นสระ
โอเค อันนั้นมองนั้นขุดสระบ่มองนะ
บ่ ไฮ่นา
ไฮ่นามองนะ อันสระมองนั้นก็ยังเป็นสระอยู่แม่นบ่ เออ หาคักแถวบ้านนี้ มันบ่ได้เลิก พอดี พอดี เดือนนี้พอดี พอดีงาม โอเคเลยบัดนี้ อย่าไปต้องมันบัดนี้ งามละ
มันก็เป็นลายหน่วยอยู่ด้วยเนาะ แต่บ่รู้มันสิจับอยู่ดอก เป็นลายอยู่
อุ้ย ถึงขั้นนี้ก็สิรอดละมาเฮ้ย
นี่ๆ
เออ ถ้าคือนั้นเถอะนะ เออ ซ้ำนี้มันก็รอดอยู่ละมา นี่ๆ หน่วยซ้ำนี่ล่ะ รอดแล้ว
โอ้ย ใหญ่ก็ยังบ่เป็นนะ
แม่นบ่ ใหญ่นะ เนาก็มีแม่นบ่เฮ้ย ผู้ใดนะ เอาเจอกันอีกแล้ว เจอผู้บ่าวแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ เพิ่นคือหล่อแท้มื้อนี้ สิไปเที่ยวทางใด
อาบน้ำแล้วก็
บ่ มาเบิ่งสวน สะออนสวนเขา สวนเจ้าของไปปลูกแล้วก็ยังบ่โป่งอยู่
มันเฮ็ดไก่เฮือน
บ่ได้จ่ายไก่เฮือน ตึกกระโตบันไดทางขึ้นเฮือน
เดี๋ยวบอก นั่นถามจำเขาเด้อ ประธานคุยมา
ไป
ถามบ่อพลังแสง
เอาพลังแสงอาทิตย์บ่บัดนี้ ความเจริญจะมาแล้วนี่ อันนี้สวนใหม่เพิ่นนี่ เพิ่นกำลังบุกเบิกสวนใหม่ก็กำลังเริ่มงามเนาะจ้ะ กำลังงามของเขาได้นี่ สะออนเขาก็เลยมาแวะเบิ่งสวนเบิ่งอันความอุดมสมบูรณ์ของเขาเนาะ เดี๋ยวส่วนของข้าพเจ้าเดี๋ยวรอไปก่อนนะจ๊ะ นี่มาเบิ่งสวนเขาก่อนพอ โอ้ แตกต่างกันเหลือเกิน วันนั้นกับวันนี้ อ้าว งามแล้ว ได้ผลผลิตแล้ว โอ้ย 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 เอาค่อยกัน โอ้ย โอ้ย ไปทางใหม่ มามุมเดิม มุมเดิม หมากถั่วเพิ่น เดือน ปิดถั่วขายให้หน่อย มา มาเร็วๆ ปิดขาย ปิดขาย ซาว ซาว นี่ โอ้ย หมากถั่ว สะออนเด้ ทางนี้หลงงอกเลยเนาะเฮ้ย หากะเป็นอยู่เด้ หาแต่บ่ดกคือทางนั้นเนาะ มาอึฮะ ผู้มาเบิ่งหมากหุ่งลุงพดผู้ ลุงพดบ่มีหมากหุ่งเหลืองบ่ หุ่งเหลือง โอ้ ฮอลแลนด์บ่เฮ้ย นี่นี่นี่หน่วยนี่พอดีตำแซ่บนี่
มันเพลี้ยลงแล้วเนาะ
เออ ได้ขายจักเทื่อแล้วนี่ <laughs> นางเพื่อการกุศล
ขายในฉันบ่มี
<laughs> เท่งหัวผู้ เออ นั่นยังอ่อนอยู่ค่ะ ในหน้าผากนะกะปิดนะหน่วยนะ
นี่
คักแท้ เอ้า อู้ย มาเบิ่งหมากแตง มาเบิ่งหมากแตง ดูแตงโตแล้วเด้อจ้า หมากแตงเพิ่นใหญ่แล้ว โอ้ย โคมขี้เดี๋ยวอยู่พุ
เจ้าได้กินแรกบ่ได้มาเลย
บ่ นี่แตง นี่ ใหญ่แล้ว อันหน่วยน้อยๆมันบ่ทันคุหมดบ่เฮ้ย
จักแล้ว
คือเห็นแต่สองหน่วยเนี่ย มื้อนั้นก็เห็น คือเห็นสามหน่วยวะ
ไม่ใช่ว่ามันหลัก
เอ้ยเห็นสามหน่วยอีหลีได้มื้อน่ะค่ะ
เนาะ ใครว่ามาเอา ต้องใส่บาง
ให้มันกินเสีย ให้คนสวนกินเสีย เอ้ย ข้ามันดูแล นี่ ทางนี้แตงโม แตงโมเพิ่นมักแตงโมเพิ่นบ่ นี่ โอ้ มาเบิ่งมาเลาะเบิ่งสวนเขา สวนของตัวเองก็กำลังเริ่ม มาเพลี้ยลงแล้วพุ้น เพลี้ยลงแล้ว เอาน้ำนะเฮ้ย <coughs> เขาว่าซันไลต์บ่ ซันไลต์ผสมน้ำกับพี่สังอีก เขาว่าฮะ แล้วก็พ่น โอ้ นี่มะเขือพุ้น โอ้ ว่าไปมะเขือ หมาก <coughs> ถั่ว มะเขือเพิ่นว่า
ต้องกินแบบหน่วยตึงๆ เนาะ
ต้องกินแบบตึงๆ จ้า เอาหน่วยตึงๆ เบิ่ง อ้าว คำบางเอ้ย เมือมันก็นอนกินละ มื้อนั้นว่าเมือสิปันยาย <laughs> นอนกินผู้เดียวมัน
เดี๋ยว
นะ
เข้าทางเลย
ใครดอกไทยจ้อย เอ้ย สิค่าน้ำไปจัง ไม้ติ้วนั่นล่ะ เห็นเข้าไปหั่นก็ได้ เข้าฮูนั้นออกฮูนี้ เลาะมาให้ทั่ว
เขาในเฮือนน่ะมีกิน
แสดงว่าเอ้ย อันได้กินก่อนหมู่แม่นบ่แต่ละสวนเนี่ย เอ้ยแฮกหมานก่อนหมู่ สมพ่อจังบ่ได้ขายกับมือเอ้ยแฮก <laughs> เอ้ยแฮกหมาน บ้า เอ้ยก็เป็นคนหมานอยู่นะ ป้า ลืมเห็น ลืมเห็น เฮ้ยผู้ <laughs> เคี้ยวปันงูเขียว <laughs> เคี้ยวอยู่ปันงูเขียว
มันต้องปลูกถี่ๆ เนาะ ถั่วตัวนี้เนาะ
แม่นบ่ อันนี้มันอยากห่างบ่
ปุ๋ยก็บ่ได้กินนะ แก่ยัง เอาเลย เอ้า
มันหยัง
มันหยัง โอ้ บักแฟงเขา
กระสอบพี่สังนะ เนี่ยว่าได้กระสอบ ป้าลืมละ ตายแล้วละช่วย <laughs> ตายดับแนวแล้วล่ะ
ตายค่ะ
ตายค่ะ ตายค่ากระสอบแล้ว
เดือนนึงแล้วบ่นะ
อีตนหล่นซาด โอ้ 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 อีตนหล่นซาดเนี่ย
ได้แก้มาให้แต่มือเดี๋ยวไม้มันเป็นหน่วยอยู่ได้นี่มาเบิ่ง
มันหยัง
นี่เด้ นี่เป็นหน่วยง่าย มีสองหน่วย เอ้า มันคือบ่ขึ้นไปอยู่แต่ป่า
นี่เด้ นี่ นี่หน่วยนั้นก็ดีค่ะ
อ๋อ
นี่ นี่
จะเบิ่งไปในขี้ดินนี่เดียว
อื้อกระตุ้ดกระติดนะบ่เฮ้ย นี่สิ
ในตีนเดียว
เออ เดี๋ยวใหญ่ละดิ ใหญ่แล้ว สิได้อีกหน่วยหนึ่ง
ข้างตั้งนี่ ก็มีแค่นี้ล่ะ
นี่มันกระทมเป็นอยู่ดีเนี่ย
บงยักลง
บงยักลงกลางคืน เออ มันก็เหลือได้กินซ้ำนี่ล่ะ
ตั้งหลายต้น
มื้อนี้ผักซ้อมมัน มื้อนี้ไปบ่เด็ดไปขาย ฮะ ปลูก ปลูกซื่อๆ ปลูกเพื่อการกุศลนี่ เอ้า ถั่วพลูจ้า ถั่วพลู มักถั่วพลูก็พอดี อีกสักน้อยเอ่ย ยังน้อยอยู่ ถั่วพลูน้อยนะบ่ ถั่วพลูกลาง บ่แม่นถั่วพลูใหญ่นะ ถั่วพลูกลางๆ นะ อันนี้สวนน้องเดือน ตูบน้อยเพิ่นนี่ ตูบน้อย นม เห็นแต่ลาวนม <laughs> เพิ่นห่วงคนสวนเพิ่นบ่ให้ออกสื่อ ย้านคนมักนำ เอ้ยโห
จบ ให้กินหัวก็
เจ้าปลูกหยังแน่ท่านเกษตร
มีหลายอย่าง มีหลายอย่าง มีสุแนว
มีสุแนวเนาะ พอเพียงเนาะ อันนี้เด้ เฟืองปกนี่เด้ ปลูกไปสังท่าน
บัว
ผักบัว งอกหรือยังน่ะ ปลูกมื้อเลอ
ก็จะหาหดน้ำเมื่อวานนี้
ปลูกสองสามมื้อมั้ง
บ่ ตัวนี้เด้ปลูกไปสังเลย ปลูกคือเดียวนั่นละ สิปลูกคือเดียวนั่นละ
คือเดียวนั่นละ
โอ้ย เบิ่งเอา ดู ดู บ่ได้อยู่บ่ได้เซา เฮ้ย คือบ่ซื้ออันเป็นอันหัวนะ อันละ 80 กว่าบาทนะ บ่ มันจังเขาว่าผักมันจังบ่ซ้ำอะนะ ที่มันจะคือผักบัวนะเฮ้ย
มันหดจนใบหัก
โอ้
กินยังมื้อนี้
กินบักถั่วนั่นล่ะเนี่ย เอ้า คือบ่อยากโฟกัสเนาะ คือบ่โฟกัสซิกแพ็คเซเว่นแพ็คเขาเนี่ย บ่ให้เห็นได้ บ่ให้เห็นได้ เพิ่นบ่ให้เห็นได้
เป็นไงจ๊ะ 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 นางดองแดง หน่วยไม้นี่
โอ้ ผู้บ่าวทางใดมาวิดวิวใส่เฮาบัดนี้
ออกัส
บ่าวออกัสบ่เฮ้ย
หน่วยไม้นี่ดอกนางดองแดง
เอ้ย หมาจักโตเฮ้ย หมาฮะ
13
ลูกจักโตก็ 17
เจ็ด ลูก
เจ็ด รวมทั้งหมดสักชีวิต
ของคนอื่นค่ะ ของไอ้เจ้ยสาม ของลุงพลค่ะสาม
หก
ของพระเจ้าค่ะเจ็ด มึงรู้ตัวนี้
13
เป็น มึงรู้ตัวนี้ อึ่งค่ะ โอ้ นางอึ่ง
โอ้ย พูดละยั่วเยะ พูดละหลาย โอ้ย โอ้
ปานไดโนเสาร์
เออ โอ้
สัตว์ประหลาด
เอา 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 ไป
มาเร็วๆ
ไปติ เข้าเทื่อละกระสอบ
ไปขอเข้าวัด
ไปขอเข้าวัด ใครอยู่ อยู่ไกลวัด
เณร
อยู่ไกลวัด ขอเณร ขอเณร พุ้นละกลางคืนก็ไปนอนพุ้นละเนาะเฮ้ย พุ้นละหม่องนอน
มันนอนเลย
เหมาะ ลุงท้อ
มานี่ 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 มานี่
โอ้
ไปเบิ่งไอ้หมาตอนนี้เลี้ยงหมาเขา หมารุ่นนี้
อ่ะ บ่คือบ่ผูกคอ บ่คือผูกแอวบัดนี้
อีนวลนี่
แอวไว้
อ่ะ
เดี๋ยวมันยังสิอ้วน เดี๋ยวตัวนี้มันคือหมีแพนด้าเนี่ย ขนฟูเลย ไม่ใช่บักกล้วย
พี่เรียกว่าหลาย
หมูเด้ง หมู
พี่เรียกว่าหลาย
หมูเด้งมานี่เร็ว
มาเด้งมา บ่แม่นหมาเด้งนะ หมูเด้งเนาะ
ไม่ใช่บักกล้วย เขาคือได้ยินเสียงมันฮ้อง
ใครแต่เดินกว้างเอ้ย สุดทาง เอามาอีก โห อ้วนแท้ตัวผู้ เดี๋ยวของเอ้ย สักหน่อยก็ออก เอ้ยจะอันนั้นให้เลย
เอ้า
เอ้ยจะยกให้ทุกตัว
บ่มีหางแล้ว
เออ บ่มีหางนะ เอ้ยจะยกให้ทุกตัวเลย เอาแม่มันมาพร้อมก็ได้
พันธุ์บ่มีหาง
เออ พันธุ์บ่มีหางนะ ป้ารังแกน้องเหรอ รังแกน้องเหรอเธอ เธอ เธอน่ะรังแกเขา นั่น นั่น เบิ่งหนูผู้ พูน นั่น โอ้ บัว <laughs> ผู้ รังแกเขา อุ้ย เอ้า ตีสู้มันเลย สู้มันเลย เอาสู้มัน สู้มันนี่
นวล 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 สีนวล ตอแหลแล้วมั้ง
เออ ผู้นางตอแหล ผู้ ซื้อวันไหนนางหลักอ่านนะ
นางหมูแดง
แล้วเธออย่ามาจุ้มฉันสิ อย่ามาหยุมฉันนะ
มันหอม
ฉันก็อาบน้ำอยู่เด้ อย่าว่าฉัน อย่าว่าสิ ไม่มีขนมจ้า ฉันไม่มีขนม
สาวกล้วย อ้าว มองหมาดำนี่ซื้อหยัง
จื่อ นี่ตัวนะหาน่ารักผู้เนี่ยนะ
คือหมีนะปะ
เออ เดี๋ยวหา หูตั้งๆ คือหมีนะ อย่าเลียมือฉันสิ ฉันจักกะเหนียมนะ
เสือ เสือ เสือ
เธอดมอะไรฉันนี่ หึ เธอดมอะไรฉัน
ดมมก
นะ อย่าสิ เบอร์ กางเกงฉันก็แตกดูกนะ เธออย่ามาดมสิ
มึงรู้ตัวนายไหม
เอ้า เพิ่นสิเมือแล้วได้ คนสวนสิเมือได้ มาเผาคนสวนได้เจ๊
มึงรู้ทางหลังจอ
เจ๊ คนสวนสิเมือปะเธอนะ ฮะ ปะ ไปแล้ว ไปแล้ว อันนี้ไอ้หมูเด้งเหรอ ตัวไหนไอ้หมูเด้งนี่
หมูจ้าความเอิ้น
มันหลายตัว จักตัวใดหมูเด้งหมูดอย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ค่ำแล้วกลับบ้านเรา ไปแวะดูสวนเราดีกว่า อิจฉาสวนเขา ไปแล้ว ไปแล้ว บายบาย สวัสดีจ้า